สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะค่ะที่มีอากาศหนาวๆเย็นๆค่ะค่ะก็สาวอังคารก็ได้ตื่นมาก็ตื่นมาแต่เช้าเนาะก็เลยว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องออกไปเบิ่งผลผลิตหน้าบ้านของสาวอังคารค่ะว่าสิมีหยังให้สาวอังคารเก็บกินแน่เนาะค่ะมีผลไม้อีหยังแน่มีผักหยังแน่ที่สาวอังคารได้เก็บกินในช่วงนี้เนาะค่ะค่ะไปเบิ่งกับสาวอังคารเลยค่ะน้องจ้ามื้อนี้สาวอังคารกะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะผลไม้หน้าบ้านเด้อค่ะเบิ่งเนาะว่ามันสิมีอีหยังให้สาวอังคารเก็บกินได้แน่เนาะค่ะช่วงฤดูนี้เนาะค่ะนี่ค่ะบรรยากาศรอบบ้านค่ะก็สิมีต้นบักม่วงล่ะค่ะบักม่วงนี่กำลังซ้อมนี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำดอกไม้สามฤดูเด้อค่ะนี่กำลังเป็นหน่วยน้อยๆค่ะบ่ทันได้ใหญ่ดอกค่ะนี่ดกคักเด้อค่ะปีนี้ค่ะเบิ่งดูต้นน้อยๆนึงค่ะดกซ้ำซะอยู่ค่ะก็สิมีละมุดค่ะละมุดก็บ่ทันได้สุกเด้อค่ะนี่ค่ะเด้นี่ค่ะสองคันได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะข้างบ้านนี่เบิ่งเบิ่งดกอยู่เด้อค่ะมันใบเพิ่นปกคลุมไว้ค่ะนะคะหน่วยกำลังใหญ่เติบแล้วค่ะปีที่แล้วก็ได้กินหลายลูกเติบเด้อค่ะละมุดเนาะก็เป็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะนี่นี่นี่เบิ่งค่ะเบิ่งขนุนค่ะปื๊ดความดกค่ะดกขนาดค่ะแต่สาวอังคารสิเบิ่งดูค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวอังคารสิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ลูกอื่นเขียวเบิดเด้อค่ะเขียวหมดน่ะสิเป็นสีเขียวเด้อค่ะทั้งต้นเลยค่ะจะเป็นสีเขียวลูกขนุนค่ะมีลูกนี่ลูกเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดูก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งดูเพิ่นมาแต่ไสนี่เพิ่นคือบ่คือหมู่ <laughs> เพิ่นมาจังใดค่ะนี่คือเป็นสีนี่ค่ะเพิ่นเกิดจากสาเหตุหยังคือค่ะลูกอื่นเป็นสีเขียวหมดเด้อค่ะบ่ทั้งต้นน่ะเขียวหมดเลยค่ะแต่มีเพิ่นลูกเดียวค่ะสีน้ำตาลค่ะเบิ่งดูคันจะว่าโดนแดดกะบ่แม่นนะเนาะค่ะเนาะจังใดฮึสาวอังคารก็งงอยู่จ้ะงงมากเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะบักม่วงโชคอันนั้นค่ะหย่อยระยงระยางอยู่ค่ะพูนค่ะพูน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 แหนมแหนมค่ะอุ้ยค่ะดกซ้ำซะอยู่เด้อค่ะนี่หลายหน่วยอยู่ค่ะแต่เชอรี่นี่เพิ่งหมดฤดูกาลไปค่ะเชอรี่เพิ่งหมดฤดูกาลของเพิ่นรอรอบหน้าค่ะเชอรี่ค่ะบักม่วงโชคอันนั้นต้นนี้ก็กำลังเป็นซ้อมดอกค่ะเต็มค่ะอันนี้ก็น้ำดอกไม้สามฤดูค่ะก็กำลังลูกน้อยค่ะดกคือกันค่ะต้นนี้ค่ะดกคักคือกันค่ะ ดกคักเลย พู้น พู้น พู้นค่ะ ลูกน้อยๆเท่านี้ก้อยเต็มค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งอันนี้ค่ะ แนมแนมแนมค่ะ เห็นบ่ค่ะ ลี่อยู่พู้นค่ะ ลี่อยู่ข้างในพู้นน่ะ อันนี้สาวอังคารเก็บกินไปหลายเติบไปเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งชมพู่ <laughs> ชมพู่ของสาวอังคารค่ะ สาวอังคารเก็บหลายเติบแล้วค่ะ เหลือบ่กี่ลูกค่ะ สาวอังคารเอาไว้หั่นซะก่อน นี่ค่ะ มาพี่ค่ะ ต้นนี้อีกค่ะ ท่านนี้สาวอังคารก็ห่อไว้อยู่ค่ะ ชมพู่คือกันค่ะ เมื่อวานก็เก็บกินไปแน่ค่ะ พี่ กำลังงาม ห่อไว้ค่ะ กำลังแดงงามค่ะ แต่ว่าลูกคือบ่ใหญ่คือค่ะ สาวอังคารบ่ได้ใส่เคมีเด้อค่ะ สาวอังคารใส่แต่อันขี้งัวค่ะ บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ นี่ก็เลยลูกบ่ใหญ่บ่ฮึเนาะค่ะ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ค่ะ อันนี้เป็นน้อยนาเด้อค่ะ น้อยนาเพชรปากช่องค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นกำลังนี่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้สุกดอก บ่ทันใหญ่เลยค่ะ เพิ่งเป็นค่ะ ปีนี้เป็นจับหลายหน่วยอยู่ค่ะ ดกอยู่ปีนี้ ปีนี้ดกอยู่ค่ะ อันนี้ลูกเพิ่นเอื้อยหมู่เด้อค่ะนี่ เพิ่นเป็นเอื้อยหมู่ อันนี้เพิ่นเป็นเอื้อยหมู่ ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้สุกดอกค่ะ เพิ่นเป็นเอื้อยหมู่นี่ เบิ่งเบิ่งดูค่ะ เพลี้ยขาวค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้วบ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะ สาวอังคารก็ฆ่าทิ่มเอา สาวอังคารก็คอยบี้เพิ่นเอาเนาะ ดกอยู่ค่ะปีนี้ค่ะ ดกมากปีนี้ ผักกาดน้อยสาวอังคารค่ะ ปีที่เพิ่นเพิ่งรดน้ำไปค่ะ ต้นฟักทองค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ทันได้เป็นลูกดอกค่ะ เพิ่งจะแตกยอดนิดๆหน่อยๆค่ะ หลายพุ่มอยู่ค่ะ สาวอังคารปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ สาวอังคารจะอัปเดตให้เบิ่งเทื่ออีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะติดลูกบ่เนาะค่ะ ผักหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีหอมนี่แหละค่ะ หอม โหระพาค่ะ อันนั้นจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่กำลังไอติดลูกค่ะ ติดลูกนิดนึงค่ะนี่ ลูกนึงค่ะ บ่ค่อยงามปานใดค่ะ ปีนี้ค่ะ นี่จะเป็นพริกค่ะ ผักกาด ผักชีค่ะ ปลูกมั่วๆผสมไปแล้วค่ะ สาวอังคารเนาะ ผักชีค่ะ ต้นพริก หอมค่ะ ปลูกผสมประสานไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็หอมนี่รุ่นนี้ก็กำลังแตกขึ้นมาค่ะ กำลังงามเนาะ อันนี้เป็นสวนกุหลาบเด้อค่ะ แต่กุหลาบบ่ค่อยงามเด้อค่ะ ปีนี้ค่ะ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะ จั่งบ่ค่อยงามค่ะ เพลี้ยลงเพิ่นบ่เนาะค่ะ แตงนี่สาวอังคารเก็บกินหลายรอบแล้วเด้อค่ะ แต่สาวอังคารบ่ได้ถ่ายสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ลูก มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ดูค่ะ บักใหญ่เลยเด้อค่ะ พี่ สาวอังคารเก็บกินหลายรุ่นแล้วค่ะ ลูกแตงค่ะ นี่แตง แตงกวาค่ะ สาวอังคารก็สิปลูกผสมผสานไปนี่ก็สิมีถั่ว มีผักชีนี่แหละค่ะ แตงค่ะ กุหลาบ มีแตงโมเครือหนึ่งค่ะ <laughs> บ่รู้ว่าสิได้มีหน่วยให้กินบ่เนาะค่ะ <laughs> เนี่ย นี่ก็ผักกาดกวางตุ้งเนาะค่ะ ผสมไปค่ะ นี่ก็เก็บกินจนอันนี้แล้วค่ะ ก็เลยรื้อออกค่ะ ตรงนั้นค่ะ ส่วนที่รื้อก็รื้อออกเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งปลูกใหม่อีกเนาะ อัปเดตสวนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ผักงามๆค่ะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ ค่ะ ก็พ่อแม่พี่น้องมักคลิปที่สาวอังคารเฮ็ดไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ